รสั้นเรื่องฉันชอบเล่นน้ำฝน เอ๊ะเช้าแล้วเหรอเนี่ย เอ๊ะเสียงอะไรน่ะ มันเสียงฝนตกเลย เอ๊ะฝนตกจริงๆด้วย โอ้โห นานๆทีจะได้เล่นน้ำฝน วันนี้ฝนตกสักที งั้นเดี๋ยวเราไปขออนุญาตพ่อกับแม่ไปเล่นน้ำฝนดีกว่า ต้องให้เราเล่นน้ำฝนแน่ๆเลย คุณพ่อคุณแม่คะหนูขออนุญาตเล่นน้ำฝนได้ไหมคะ ไม่ได้นะจ๊ะลูกเดี๋ยวไม่สบาย เนี่ยไปเล่นบาร์บี้ที่แม่ซื้อมาไปเมื่อวานเนี่ยยังเล่นไม่เสร็จเลย แต่ว่าหนูอยากเล่นนะอยากเล่นน้ำฝน ไม่ได้นะลูกแม่บอกว่าจะไม่สบายเล่นน้ำฝนอะไร ลูกเนี่ยไม่เคยคิดเลยเหรอว่ามันจะไม่สบาย แต่ว่าหนูเล่นแป๊บเดียวเองหนูไม่ได้เล่นเยอะขนาดนั้นหรอกค่ะ บาร์บี้เบื่อแล้วเหรอบาร์บี้น่ะมีตั้งหลายตัว แม่ซื้อมาตั้งหลายตัวนะ ซื้อทำเพื่อลูกเลยนะลูก มันตั้งอันละหนึ่งพันบาท โอ้โห แพงมากเลยนะลูก เพราะว่ามันเปลืองตังค์นะลูก เดี๋ยวหนูค่อยกลับมาเล่นค่ะ หนูขอไปเล่นน้ำฝนก่อน ไม่ได้นะจ๊ะ เล่นน้ำฝนบ้าบออะไรไม่ได้ มันจะไม่สบาย แต่ว่าหนูอยากเล่นน้ำฝนนี่คะคุณพ่อคุณแม่ ไม่ได้จ้ะไม่ได้ ไปไปเล่นบาร์บี้ที่พ่อกับแม่ซื้อมาให้นันไปโอเคไหม ก็ได้ค่ะ ดีมากลูก ทำไมคุณพ่อกับคุณแม่ไม่ให้เราเล่นน้ำฝนนะ นี่เจ้าแมวเหมียว คุณพ่อคุณแม่ของฉันไม่ให้เล่นน้ำฝนน่ะ เราต้องทำยังไงดีอะที่จะได้เล่นน้ำฝนหาน้องเหมียว เราอยากเล่นน้ำฝนมากๆเลยนะน้องเหมียวทำยังไงดี วันนี้นี่มันน่าเบื่อจริงๆ ฝนตก น่าเบื่อมากๆเลยโอ้ยแถมยังหนาวอีก ทำยังไงดีเนี่ยถึงจะออกไปเล่นสนามเด็กเล่นอืมทำไงดีนะ เอ๊ะ แต่วันนี้พ่อแม่ไม่อยู่บ้านนี่นะ อืมจะได้เล่นทั้งน้ำฝนแล้วก็ตากฝนแล้วก็ได้เล่นทั้งสนามเด็กเล่นแล้วเย้ดีใจจังเลยวิ งั้นเดี๋ยวเราน่ะ แอบพ่อแม่ไปเล่นน้ำฝนดีกว่าวันนี้พ่อแม่ไม่อยู่ด้วยพ่อแม่บอกให้เฝ้าบ้านให้ เดี๋ยวเราเนี่ย รีบกลับมาก่อนที่พ่อแม่จะรีบกลับมาดีกว่า โอเค ได้ไปเล่นน้ำฝนสักที แต่ก่อนพ่อแม่อยู่พ่อแม่ก็ไม่ให้เล่นแบบนี้หรอก ฮ่าฮ่าได้เล่นน้ำฝนแล้วทีนี้วู้สนุกจังเลยวู้ ฮ่างั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปเล่นบ้านมิ้นดีกว่า วู้ชวนมิ้นมาเล่นน้ำฝนด้วยดีกว่า วิ แสดงว่าต้องอยู่บ้านแน่ๆเลยมีนคิดไม่ออกเลยเนี่ยจะทำไงดี มีนมีนอยู่ไหนมีนมีนอยู่ไหน เอ๊ะเสียงใครมาน่ะทำไมเสียงเหมือนอั่งเปาจังงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยลองออกไปดูก่อนดีกว่า มีนอยู่ไหนมีนออกมาหาอั่งเปาหน่อยมีนอั่งเปาจริงๆด้วยฉันก็มาชวนเธอไปเล่นน้ำฝนไง หุยไปเล่นน้ำฝนเหรอดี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  พ่อแม่ฉันเนี่ยไม่ให้ไปเธอต้องเงียบๆนะไม่งั้นพ่อแม่ฉันจะได้ยินว่าพวกเราเนี่ยแอบไปเล่นน้ำฝนโอเคพ่อแม่ฉันก็เหมือนกันนั่นแหละพ่อแม่ของฉันนะก็ไม่ให้ออกไปเล่นน้ำฝนพ่อแม่ของฉันเนี่ยไม่อยู่บ้านนะวันเนี้ยเอาเหรอ ใช่แล้วงั้นเดี๋ยวเราแอบไปเล่นน้ำฝนแล้วก็ไปเล่นสนามเด็กเล่นกันดีไหม อ๋อดีเลยดีเลยมันจะสนุกมากๆเลยโอเคไปกันวู้ โอ้โห เห็นไหมมันสนุกมากๆเลยนะ ก็สนุกจริงๆด้วยโอ้โหอากาศหนาวนี่มันดีมากๆเลยนะเนี่ยใช่ วู้ ตามไปเลยวู้เอารอด้วยสิโอ้โหคนอะไร ข้ามกำแพงได้ด้วยกระโดดข้ามกำแพงอุ้ยเดี๋ยวเรามาเล่นกัน โอเค มามาเล่นกันเถอะเล่นเล่นแปะตรงสไลเดอร์ไหมเออดีเหมือนกัน งั้น เธอเป็นละกันนะ เอองั้นเธอเป็นก่อนละกันนะ อืมโอเคก็ได้แต่ว่าถ้าฉันเป็นแล้วเธอต้องเป็นต่อนะโอเคไหมถ้าฉันแปะเธอได้นะเธอต้องเป็นต่อนะโอเคไหม โอเคได้เลย แปะให้ได้สิแปะให้ได้ วิ แปะให้ได้สิแปะได้อยู่แล้วแปะให้ได้ วิ แปะให้ได้สิ แน่จริงก็แปะให้ได้สิคนอะไรเดินช้าเธอนั่นแหละวิ่งเร็วฉันตามเธอไม่ทันเนี่ยเออก็จำให้ได้สิวู้ วู้สนุกจริงๆเลย วู้ ว้าวได้เล่นน้ำฝนด้วยได้เอ้ยอ้าวคู่จ้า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  วู้ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นเปชิงช้ากันดีกว่า โอเค ไปกัน วู้สนุกจังเลยยูโอ้โหโอ้โหมันจะตูดทิ่มพื้นไหมน่ะโอ้ไม่ทิ่มหรอกฮะ เอออย่าเล่นมุกตลกสิโอ้โหสนุกมากๆเลยเนาะวันนี้ฝนตกซะด้วย ทุกๆวันเนี่ยไม่สนุกเท่าวันฝนตกเลยเนาะใช่จริงด้วยวันฝนตกนี่มันดีที่สุดในโลกเลยวู้ เฮ้ ไม่เป็นไรหรอกแค่จามเฉยๆไม่ ไม่เป็นไรหรอกแค่ไอเฉยๆน่ะ เราก็เหมือนกันเราก็แค่ไอเฉยๆงั้นไม่เป็นไรหรอกงั้นเดี๋ยวเราเล่นต่อกันเถอะวิวนี่คุณงั้นเดี๋ยวฉันไปดูลูกก่อนนะว่าลูกกำลังทำอะไรอยู่ โอเคคุณ ลูกจ๋าลูกอยู่ไหนจ๋า ลูกจ๋าลูกอยู่ในห้องนี้เหรอจ๊ะ ไม่เห็นมีลูกเลยอ่าอยู่ในห้องนี้อะจ๊ะเอ้ยในนี้ก็ให้ไม่เห็นมีเลยอะเฮ้ยลูกอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยในห้องน้ำเฮ้ยในห้องน้ำก็ไม่เห็นมีเลย ห้องส้วมก็ไม่เห็นมี ตายแล้วถ้าลูกหายจะทำยังไงดีเนี่ย ลูกอยู่ไหนจ๊ะลูกมาหาแม่เธอแกล้งแม่หรือเปล่าเนี่ยลูก เฮ้ยเอาไงดีเนี่ยถ้าไม่ได้แกล้งจริงอะถ้าหายไปจริงๆอะทำไงดี ลูกจ๋า ลูกอย่าหายไปไหนสิลูกลูกอย่าหลอกแม่เธอลูกออกมา ลูกอย่าเล่นซ่อนแอบกับแม่หรอลูกอยู่ไหน เฮ้ยลูกหายไปไหนเนี่ยหืม ทำไม ไม่ได้ยินเสียงตอบรับอะไรเลยอะนี่คุณแย่แล้วมีอะไรเหรอคุณร้องโวยวายมาเชียว ก็ลูกนะสิคุณหาย เอ้าลูกหายไปไหนอะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณแล้วทำไงดีอะคุณเอาก็ตามหาสิ ก็ตามหาแล้วมันไม่เจออะคุณลูกไปอยู่ไหนก็ไม่รู้อะคุณโอ้ยเอาไงดีล่ะทีนี้งั้นเดี๋ยวผมลองตามหานะตามหาฉันตามหาแล้วไม่เห็นมีเลยคุณลองตามหาสิอ่ะโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมลองตามหานะ ลูก ลูกลูกอยู่ไหนลูก เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรจริงๆด้วยอะ ลูกไปเล่นที่ไหน กลับมาเถอะลูกอย่าบอกนะว่าไปตากฝนนะลูก ลูกกลับมา โอ้ยไปไหนเนี่ย เฮ้ยทำไงดีเนี่ยหาไม่เจอเลย เฮ้ยหรือว่าลูกโดนลักพาตัวไป เฮ้ยไม่น่าจะใช่หรอก นี่คุณผมหาลูกไม่เจอเลย เอ้าแล้วลูกจะหายไปไหนล่ะ ผมก็ไม่รู้เนี่ยผมกำลังตามหาอยู่เมื่อกี้เฮ้ยตอนนี้อย่าเพิ่งเถียงกันเลยคุณงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยรีบไปตามหาให้ทั่วดีกว่า ตามหาทั่วแล้วมันก็ไม่มีอะไรอะคุณโอ้ยใช่ฉันตามหาทั่วแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลยทำไงดี อืมใช่ นี่เป๊ปซี่ ดูเหมือนเราจะเป็นหวัดเลยอะ เอ้าเธอเป็นหวัดเหรอ เราก็เป็นหวัดเหมือนกันเฮ้ยเธอก็เป็นหวัดเหรอ ใช่เราพากันแยกย้ายกลับบ้านดีกว่าเนอะไม่สบาย ใช่ไม่มีแรงเล่นแล้วใช่รีบกลับบ้านกันเถอะ ไปรีบกลับกัน กลับบ้านของเธอนะเดี๋ยวฉันจะกลับบ้านฉันโอเคโอเค bye bye แป๊บเป๊ปซี่ ไม่สบายเลยเป็นหวัดเป็นไอเลยไม่น่าออกไปเล่นน้ำฝนเลย นั่นไงคุณลูกมาแล้วไหนมาลูก ลูกหายไปไหนมาแม่ตามหาแทบแย่เลยนะ แล้วนี่เป็นอะไรทำไมไอ้คอกคอกแคกแคกล่ะหนูไม่สบายค่ะแม่ เฮ้ยหรือว่าไปตากฝนมาแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปตากฝน นี่คุณใจเย็นๆอย่าเพิ่งด่าลูกเลยลูกไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้หรอกคุณเพราะว่าฉันยังไงฉันก็ต้องสั่งสอนลูกอยู่ดีเพราะว่าลูกไปเล่นน้ำฝนมานี่ลูกไปทำอะไรมาไปเล่นน้ำฝนใช่ไหม ใช่ค่ะแม่หนูสารภาพก็ได้ นั่นไงแม่บอกแล้วเอาเป็นว่าแม่จะไม่ใช้กำลังละกันนะเพราะว่าแม่เนี่ยลูกยังเด็กอยู่นะอยู่แค่ป สาม เอง แม่หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ แม่รู้จักพ่อก็รู้ครับ งั้นเดี๋ยว ลูกเนี่ยไปนอนพักก่อนนะเดี๋ยวไปนอนพักสองชั่วโมงนะเดี๋ยวค่อยตื่นมากินข้าวนะแล้วก็อาบน้ำ ค่ะแม่งั้นเดี๋ยวหนูไปนอนก่อนนะคะ จ้าเอาหลังอย่าออกไปเล่นน้ำฝนใครชวนออกไปเล่นน้ำฝนหนูก็อย่าเลยนะ เพราะว่า ช่วงนี้อากาศหนาวฝนตกน้ำหนาวด้วยโอเคไหม โอเคค่ะแม่แต่หนูอาบน้ำอุ่นได้ไหมหนูหนาวได้จ้ะไปไป นอนนะแล้วสักพักสองชั่วโมงตื่นมามากินข้าวนะค่ะ เดี๋ยวผมโทรหาคนที่ทำให้ลูกของเราเป็นไข้ก่อนนะครับ จ้าแต่ว่าอย่าขึ้นเสียงกับเขานะ เพราะว่ามันไม่ดี เราขึ้นเสียงด้วยอารมณ์ไม่ได้นะจ๊ะตัดสินปัญหาด้วยอารมณ์ไม่ได้จ้ะอ๋อโอเคได้เลยครับ ฮัลโหลครับ คุณใช่ไหมครับที่ทำให้ลูกผมไม่สบาย ใช่ครับ ผมขอโทษด้วยนะครับอ๋อไม่เป็นไรครับคราวหลังคราวหลังก็อย่าให้ลูกออกมาเล่นน้ำฝนอีกนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบายครับ นี่คุณผมโทรหาแล้วไม่ให้ลูกออกมาเล่นน้ำฝนอีกต่อไปแล้ว ใช่จ้ะตอนที่ฝนหายตกแบบนี้ก็ออกไปได้นะ แต่ว่าห้ามออกไปตอนฝนตกนะ ไปเตือนลูกได้เลย เราเตือนลูกแล้วลูกฟังอยู่แล้วครับ โอเคจ้ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวให้ลูกกินก่อนเนอะ โอเคครับ